สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำวิธีการลงทะเบียนนะครับ การเข้าใช้ตัว Microsoft Office สามหกห้า นะครับ แล้วก็ตัว WebEx นะครับ ที่ Cisco WebEx นะครับ ที่เป็นการใช้งานตัวแอปพลิเคชันผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอนะครับ การเข้าใช้ตัวระบบของตัว Office สามหกห้า นะครับ ว่า มีรายละเอียดหรือว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยครับ หากท่านจำ ยู อาร์ แอล เข้าไม่ได้นะครับ ให้ไปตั้งต้นที่ ตัว เว็บของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ ก็คือ เอ็ม ยู ไอ ที ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บจะเจอหน้าหลักนะครับ เป็น Online Learning Tools นะครับ ก็พอคลิกเข้าไปนะครับ ให้เลื่อนลงไปที่ โปรแกรม Microsoft Teams นะครับ จะเห็นให้ให้มาดูที่ Sign In นะครับ ก็คือกดที่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์นี้ก็จะเป็น login dot microsoft online dot com นะครับจะเห็นว่าพอเด้งขึ้นมาเนี่ย โดยปกติจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ Sign In ก็ให้ใส่ user เราไปก็คือชื่อ นามสกุล at mahidol dot ac dot th นะครับ แล้วก็ใส่ password ไปนะครับ ซึ่ง password เป็นตัวเดียวกันกับที่เราใช้งานปกตินะครับในการออกอินเทอร์เน็ต อ่าโอเค เมื่อเรา sign in เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ระบบของตัว Office สามหกห้า เห็นไหมครับ ตัว Office สามหกห้า ใน Office สามหกห้า อย่างที่ผมเคยได้กล่าวไปนะครับ จะมีโปรแกรมหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวก็ มีวิธีการใช้งานแตกต่างกันไปแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการทำงานนะครับ ในเบื้องต้นผมผมจะอธิบายภาพรวมนิดนึงก่อนนะครับ ก็เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอก เข้าตามลิงก์ของกองเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ login dot microsoft online dot com นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ใส่ user password ไปนะครับ จะเข้ามาที่หน้าจอนี้ ซึ่งในการทำงานนี้นะครับ เป็นการทำงานผ่านเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ก็คือ ทำงานผ่านหน้าหน้าเว็บ เป็นลักษณะของเว็บเลย on web นะครับ แต่เราสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันบางตัวเนี่ย ลงไว้ในเครื่องเราได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการที่จะลงตัว โปรแกรมที่เป็น Microsoft Teams นะครับ ก็เดี๋ยว step ถัดไป เดี๋ยวเราจะคุยกัน ในวิธีการใช้งาน Microsoft Teams ทีนี้ผมจะลองเข้าไปใช้งานตัว Microsoft Teams นะครับ ผมกดที่ Microsoft Teams มันจะเข้ามาในโปรแกรมเออมันจะเข้ามาในแอป ของ Microsoft Teams นะครับ ตอนนี้ใน Microsoft Teams นะครับก็จะมี เครื่องมือนะครับ มีด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการ สร้างกลุ่ม ในเอาไว้คุยเอาไว้คุย เอาไว้แชทกับตัวกับทาง member ท่านอื่นนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ หรือเราจะสร้างกลุ่มทีมขึ้นมานะครับ หรือจะกำหนดตัว assignment calendar call เนี่ยสามารถทำได้นะครับ แต่ณณการใช้งานในตัวของ Microsoft Teams เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล้องกับไมโครโฟนนะครับ ถ้าเกิดเรา set up ตัวโปรแกรมนี้ ไว้ที่ตัว พี ซี นะครับ พี ซี ของของท่านก็ต้องมีกล้องกับไมโครโฟนด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ให้เสร็จสรรพก่อน แล้วก็ค่อยๆใช้การทำงานแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใช้กับตัวโน้ตบุ๊กเองก็ตัดปัญหาเรื่องตัวกล้อง กับตัวไมโครโฟนไปนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์พวกนั้นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับอ่าโอเค อ่าตอนนี้ใน Microsoft Teams เนี่ยรันผ่านหน้าเบราว์เซอร์นะครับ แต่เราสามารถที่จะ ใช้ Microsoft Teams เนี่ย ลงเป็นแอปพลิเคชัน Microsoft Teams อย่างเดียวนะครับ โดยการที่เราอ่ะสามารถที่จะคลิกที่ตัวชื่อของเราตัว user ของเรานะครับ กด หนึ่ง ครั้งนะครับ คลิกซ้าย หนึ่ง ครั้งนะครับเขียนชื่อนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาจะเห็นคำว่า Download Desktop App นะครับ เราก็กด Download Desktop Desktop App นะครับ ระบบก็จะดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน Team Windows มาให้เรานะครับ อพอมาปุ๊บก็ทำการติดตั้งไป เรามาลองเข้าการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันที่เรา ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่เอาออกก่อน
อย่างน้อยก็ให้ข้าเอาน้ำเข้าไป
เท่าที่สังเกตนะครับ
หากแค่ที่จะมี
ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีทั้ง for Windows แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่รันบน mobile นะครับ ก็จะแตกต่างกันที่เครื่องมือนะครับ อาจจะแสดงเครื่องมือออกมาไม่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมด แต่แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยมันจะต่างกัน สมมุตินะครับ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการเข้าใช้ตัวระบบนะครับ ก็ ดับเบิลคลิกตัว Microsoft Teams ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Sign in
ข้ารู้อะไรมาก็ได้โปรดบอกข้า ข้าตอบแทนอย่าง ข้า เมื่อวาน
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ตัวโปรแกรม Microsoft Teams แล้วนะครับ อันนี้จะเห็นว่า ใน Microsoft Teams ของผมเนี่ย ถ้าณตำแหน่งเมนูทีมเนี่ย ผมสร้างทีมไว้ สามสี่ ทีมนะครับ ซึ่ง ท่านก็สามารถสร้างเป็น Head Group ได้นะครับ เป็น เป็นผู้สร้างทีมได้นะครับ โดยการที่ Create Team นะครับ ท่านก็สามารถ Create Team ได้นะครับ แล้วก็สร้างเลือก อันนี้เลือกเลือกแล้วแต่กลุ่มได้ แล้วแต่ประเภทได้นะครับ แล้วก็ add เพื่อนที่อยู่ใน ใน Member เดียวกันก็คือใน mahidol dot ac dot th นะครับ เลือกในกลุ่มเนี้ยเพื่อเป็นการสื่อสาร เพราะว่า ทุกคนที่จะเข้ากลุ่มได้ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ในในออฟฟิศเรานะครับอันนี้อันนี้ ให้เห็นเบื้องต้นในการสร้างทีมนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในทีมงานยุทธนะครับ ในงานยุทธเนี่ย จะมี member อยู่ มี member อยู่ประมาณ แปด ท่านนะครับ Member and Guest นี่คือผม add เข้ามาในกลุ่ม Member กลุ่มสมาชิกของทีมงานยุทธศาสตร์แล้วนะครับ สมมุติ
เจ้าคือสอง หมอหญิงจากจีน
นะครับตอนนี้ผมอยู่ในทีมงานยุทธนะครับมา member มีประมาณ แปด ท่านที่ผมได้แจ้งไปเมื่อกี้ สิบ ท่านนะครับ ผมลองกด Meet Now เลย
ไม่เป็นไรนะ
อ่าพอกด Meet Now นะครับ ก็เหมือนกับผมกดวิดีโอเข้าไปละ เดี๋ยวผมลอง เสนอ มา suggestion นะ ไปที่คุณออนอารีก่อนนะครับ ดูซิว่า
หมออีสวีอยู่ที่ไหน
ask to join นะครับ
พวกเราจะจากเจอเพื่อความหมอ เขาอยู่
อ่าคุณวิพานีด้วย ask to join นะครับ เดี๋ยวดูซิว่า ทางท่านนี้จะเห็นไหมนะครับ
หมายความว่าอย่างไร เขาตายแล้วเหรอ
ลองเพิ่ม แอดคุณสมบูรณ์ดูนะครับ อ่าคุณสมบูรณ์รับสายแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าคุณสมบูรณ์ติดไหม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับไม่เห็นกล้องเลยครับ
ไม่เห็นปุ่มกล้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ปุ่มกล้องไม่ขึ้นอ่ะ
เห็นเห็นกล้องไหมครับอ่าของพี่เล็กขึ้นแล้วนะครับ
อ้าว เห็นเห็นเจ๊แล้วแต่ว่า
ของพี่บูลเห็นไหมครับ
ที่ต้องเปิดตัวกล้อง
ของพี่เล็กไม่ได้ยินเสียงเอาเดี๋ยวนะผมปิดไมค์พี่เล็กอยู่ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไมค์ก่อน โอเคเปิดไมค์แล้ว
ได้แนวไหนวะ อันนี้ป่ะ อืม
โอ้โห
กำลังจะกิน
ทำงาน ทำงานทำงานอยู่ outdoor เลยเนาะ ดีจัง
เลยนะ วันนี้พี่ต้องนอน
ไม่ ไม่ได้ยินเสียงพี่เล็กนะครับ แต่ได้ยินเสียงพี่บูลละ
พี่เล็กต้องเปิดปุ่มไมค์อ่ะปุ่มไมค์พี่เล็กปิดอยู่
เดี๋ยวนะผมผมต้องผมต้องกดเองใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่ผมผมกด
เพราะว่าพี่เล็ก
เดี๋ยวนะผมปิดไมค์ไว้เองเดี๋ยวนะ
พี่เล็ก พี่เล็กต้องเป็นคนเปิดไมค์หน้าจอพี่เล็กอ่ะ
อ๋อพี่เล็กต้องเปิดไมค์ของพี่เล็กเองใช่ไหม โอเคงั้นผมไม่นี่ไม่ได้ เออผมได้ยินไมค์พี่บูลด้วย ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับอัดคลิปเพื่อที่จะสอนวิธีการใช้งาน Microsoft Teams นะครับ ก็เห็นพี่บูลกำลังหม่ำด้วยก็คงจะอร่อย อร่อยไปตามๆกัน
ปรับก็ปรับอ่ะ
<laughs> โอเคของพี่เล็กน่าจะมีเสียงมาแล้วมั้ย มีเปล่า
มียัง
โอเค
มีแล้ว
เสียงมาแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับว่านี่คือวิธีการใช้ตัว Microsoft Teams ครับ
เฮ้ยแล้วเค เอ ข้างบนคือใครฉันไม่เห็นหน้าเธออะ
กรกฎไงครับ
กรกฎทำไมไม่เห็นหน้า
กรกฎอาคมศิลป์ไม่เห็นหน้าครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะ
ใช่ กรกฎไม่เห็นหน้า
เห็นเห็นเห็นหน้าไหมครับ เห็นยัง
ไม่เห็นไม่เห็นครับ พี่บูลเห็นหน้าพี่ใหญ่เปล่า
เชิญ
หน้าพี่น่ะใหญ่แต่หน้าใหญ่
โอเคเห็นแล้ว
อ่าเห็นแล้ว
อ่าเมื่อกี้ไม่เห็นหน้าผมเพราะว่าผมเปิดกล้องวิดีโอค้างไว้นะครับเพื่อที่จะทำการอัดอัดวิดีโอนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในการใช้งาน
ตอนนี้
Microsoft Teams เนี่ยก็สามารถดึงเพื่อนๆที่ Register แล้วนะครับ เข้ามาใช้งานได้เนี่ยก็สามารถพูดคุยแล้วก็ประชุมกันได้เลยนะครับ
บูนบูน แล้วนี่เรียกมากี่คน
เรียกแค่สามท่านครับอันนี้ทดสอบทดสอบอ่า
อ๋อสามพัน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอหยุด จบการนำเสนอโปร Microsoft Teams เท่านี้ก่อน
พี่บูนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
สำหรับท่านที่ต้องการใช้ผ่าน mobile นะครับท่านสามารถที่จะ โหลดแอปพลิเคชันนะครับได้ผ่านทาง mobile ของท่าน ทั้งเอ่อ iOS หรือ Android นะครับ ในกรณีนี้ผมจะนำเสนอวิธีการ ติดตั้งแอปพลิเคชันของ Microsoft Teams นะครับ ผ่านทาง โน้ตบุ๊กนะครับ โดยที่ณตอนนี้เนี่ยผมล็อกอินด้วย Microsoft Teams for Desktop นะครับ ก็คือรันผ่าน Windows นะครับ แต่ในโปรแกรมในแอปพลิเคชันของ Microsoft Teams เนี่ย ในส่วนที่เป็นตัวตัวล็อกอินนะครับ ตรงชื่อผมเนี่ย ด้านล่างเมนูเนี่ยจะมี ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าจำได้จะเป็น Download for Desktop App ถูกไหมครับ ตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้ว อันนี้เราจะลองติดตั้ง ตัว mobile app นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมผมแค่จะ เข้าไป ให้เห็นวิธีการเฉยๆนะครับ ในส่วนของผู้ใช้เนี่ยท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวชื่อแอปพลิเคชันนี้ผ่านทาง App Store และ Google App Store และ Play Store ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ในตัวแอปพลิเคชัน for Desktop เนี่ยเมื่อผมกดดาวน์โหลด for App นะครับ ระบบ จะส่งลิงก์นะครับไปที่อีเมลนะครับของผมนะครับ ก็คืออให้ใส่อีเมลนะครับ ที่จะส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลด ตัว mobile app นะครับก็กด send ไป พอ send ไปปุ๊บเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่ตัวอีเมลที่เราได้ส่งไปเมื่อกี้นะครับว่า มี มีลิงก์มาให้หรือเปล่า โอเค นะ now นี่นะครับ Microsoft Teams จะเห็นว่าตัว Microsoft Teams นะครับจะส่งลิงก์กลับมาให้นะครับ ทั้ง เราโหลด Microsoft Teams นะครับ ในอุปกรณ์ของผมนะครับ ถ้าเกิดเป็น iOS นะครับ กดลิงก์นี้เลยปึ๊บ พอกดลิงก์นี้เข้าไปนะครับ สมมุติในมือถือของของของท่านนะครับ ท่านก็ไปที่ App Store App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ Microsoft Teams นะครับ ก็จะขึ้นไอคอนแบบนี้ ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็กดแล้วก็ติดตั้งไปเลย ฟรี เห็นไหมครับ ในส่วนของ Android นะครับ กดไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Microsoft Teams เหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์เหมือนกัน ไอคอนเหมือนกันนะครับ ก็กดติดตั้งไป เพียงเท่านี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถรันบนมือถือหรือรันบนโน้ตบุ๊กของท่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ